อ่ากราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมอันนี้ซาวนี่คุ้นๆใช่ไหมเป็นซาวอันนั้นเนี่ย ซาวในเกม เลี้ยงปลานะครับอ่าเข้าเรื่องของเราดีกว่า เสียงดังไปเปล่าวะรู้สึก อ่า น่าจะกำลังดีแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวโปรแกรม Fraps นะฮะอ้าว ได้เลย อ๋อ นี่อะหน้าตาของมันนะครับ ผมจะรีวิววิธีการ setting ต่างๆงานพื้นฐานกันนะฮะหลังจากดูคนอื่นเขามาเยอะนะอยากรีวิวเองบ้างนะครับ นี่นะฮะ Start Fraps Mini Size คือ อะไรไม่รู้เออก็ประมาณแบบ Start มาเพิ่มมาจะเป็นไซส์แบบ mini size อะอยู่ด้านล่าง ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ Windows Always on Top ก็คือถ้าสมมติเนี่ยคลิกตรงอื่นมันก็จะไม่หายแต่ถ้าไม่ติ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมี อย่างอื่นด้วยเอ้ย ชิบหาย นี่อย่าไปสนใจฮะ translate เดี๋ยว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 ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่า มาต่อเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้า Google และหน้าแฟบนะฮะถ้าสมมติเราไม่ได้ติ๊กปุ่มที่สองนะครับเราก็จะกดแล้วมันจะหายไปนะครับแต่ถ้าติ๊ก นี่เห็นไหมครับมันจะไม่หายไปมันจะอยู่หน้าแรกเสมอนะครับ เออแต่ผมก็ไม่ติ๊กนะครับ ต่อมา Run Fraps When Windows Start ก็คือ ติ๊กไว้เวลาเราเปิดเครื่องมานะฮะมันก็จะเปิดให้ทันทีนะครับอ้าว ชิบหาย ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่ามาต่อเลยนะครับ แหม่เมื่อกี้มันเกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อย เออต่อมา Monitor Area Desktop ก็คือ ให้ติ๊กนะฮะถ้าไม่ติ๊กมันจะอ่านไม่ได้อะตามนั้นอะ อันนี้ Minimize to System Tray ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ได้ดูอะไรมาละเอียดมากมาฮะต่อมา นี่ก็คือพวก อืม เอ พี เอส นะฮะอันนี้มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรมากอย่าไปสนใจนะ อันนี้นะฮะเป็นการตั้งค่า frame rate ดูว่า frame rate เท่าไหร่อันนี้คือ only update one second นะอัปเดตทุกๆหนึ่งวินะฮะถ้าไม่ติ๊กมันจะวิ่งรัวๆเลยฮะวิ่งตัวเลขอันนี้ก็ frame rate จะขึ้นนะเวลาอัดเกมนะอันนี้คือซ่อน frame rate นะครับ ต่อมาวิธีการอัดนะฮะอันนี้ก็คือไฟล์ที่เราต้องการเลือกอยู่นะ change เป็นการเปลี่ยนที่อยู่ไฟล์นะครับ วิวก็คือดูว่า ดูดูว่าเราเวลาอัดเสร็จอะมันจะโผล่มานะครับ ต่อมานี่วิดีโอ Capture Hotkey เนี่ย ก็คือกดปุ่มนี้มันจะอัดให้นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดตรงนี้แล้วก็เลือกปุ่มที่เราต้องการเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ frame rate นะฮะ ว่าเราติ๊กเท่าไหร่เราต้องการเท่าไหร่นะฮะ เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะฮะ อ่า ต่อมาเป็น full size half size นะ full size จะได้ความคมชัด ในอินเทอร์เน็ตลงไปจะได้ สี่ร้อยแปดสิบ p นะฮะ p เออ นั่นแหละ ถ้า half มันจะได้ สองร้อยสี่สิบ ใช่ปะประมาณนั้นแหละครับ อ่า ต่อมา ตรงนี้ Record Win เจ็ด Sound ก็คือ Sound ของ Windows นะฮะ ของเครื่องนะฮะ มันแบบมีเสียงอะไรมันก็จะอัดนะฮะ ถ้าติ๊กอันนี้ ต่อมา Studio กับ Multi Channel ส่วนนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ แต่ผมแนะนำอะติ๊ก Multi Channel นะฮะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ติ๊กกัน ไม่ผมก็ไม่รู้อะอะไรไม่รู้ ช่างมัน อันนี้ต่อมา Record External Input นะฮะ ก็คือเวลาติ๊กนะฮะ ไมค์เสียงไมค์มันจะเข้า มันจะมีเสียงไมค์นะฮะ เสียงไมค์อันนี้ก็คือถ้าสมมติไม่ติ๊กอะถ้ามันไม่ติ๊กนะเว้ย มันก็จะพูดได้ตลอด แต่ถ้าติ๊กอะแล้วเราให้เลือกปุ่ม เวลากดปุ่มถึงมันจะมีเสียง ถ้าไม่กดก็จะไม่มีนะ อันนี้ Hide Mouse Cursor in Video จะเห็น cursor mouse ปะประมาณนั้น ไอ้พวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะ ต่อมา Screenshot อันนี้ก็เลือกที่อยู่เหมือนตรง movie เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นกดถ่ายรูปนะฮะ ผมตั้งไว้ เอฟ สิบ เนาะแล้วก็เลือกไฟล์เป็นไฟล์อะไร พวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก อันนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะฮะ เอ่อสำหรับโปรแกรมอัดผมใช้โปรแกรมเป็นนี่นะ Bandicam นะ เป็นโปรแกรมใหม่ที่ผมได้มา เป็นโปรแกรมดีหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ ดีหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ อันนี้จริง ๆ นะ อาจจะมีมันอาจจะไม่ดีอะไรก็บอกผมด้วยนะ เออสำหรับวันนี้ก็กลับลาไปเท่านี้สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ